สวัสดีแฟนคลับของพายรักทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ สีดอทองคูณ มาทำความสะอาดหรือว่ามาทำสกปรกนี่
ทำความสะอาดครับ ตัวโปงของเขาได้ครับ
วันนี้ก็ มากวาด ควานสีดอทองคูณก็มาทำความสะอาด ที่หน้ากุฏิ ครูบาอาจารย์ นี่ ควานทำความสะอาดแต่ว่าช้าง นี่ทำสกปรกนะ เก็บไปด้วยเด้อนี่ ยืนกินหญ้าสบายใจนิ่ง ขับยัง ฮะ นี่ สวยงามมาก สีดอทองคูณ ก็มีช่องของเขาอยู่นะเป็น สีดอทองคูณ อยู่ที่บ้านศาลา ก็หนีโควิดมา ครับ ครับก่อน หนี โควิดมาจาก พัทยา หรือว่า ก็มา เดินแท็กซี่ที่ วัดป่าเจียงหารายได้หาเงินซื้อหญ้า ทั้งควานทั้งช้างตกงาน แล้วก็ควานกวาดขยะอยู่ ช้างก็กินรอยืนกินรอ ท่ายืนเท่มาก สีดอทองคูณ อายุเท่าไหร่นี่ อายุ10 ปี สีดอทองคูณนี้อายุ10 ปี เป็นช้างสีดอ ไปเลยถอยไปเลย ช้างลักษณะสวย ก็อยู่กับเจ้าของเขา เจ้าของก็กวาดขยะ ควานก็ กวาดขยะ ช้างก็ยืนรอ อันนี้ควานมาทำความดี เอาเข้าไปเก็บข้างในน่ะ กับเพื่อนมันน่ะ ควานมาทำความดี ก็มากวาดหน้ากุฏครูบาอาจารย์ให้ ช้างก็ยืนกินไม้ ยืนกินหญ้ารออย่างมีความสุข คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ